วัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาท้องถิ่นไหบ้านเชียง แหล่งข้อมูล วิกิพีเดีย รายละเอียดวัฒนธรรม ไหบ้านเชียงเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีชื่อเสียงจากแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ซึ่งตั้งอยู่ในตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ไหบ้านเชียงมีอายุย้อนไปถึงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ แบ่งออกเป็นสามสมัย ได้แก่ สมัยต้น ห้าพันหกร้อยถึงสามพัน ปี สมัยกลาง สามพันถึงสองพันสามร้อย ปี และสมัยปลาย สองพันสามร้อยถึงหนึ่งพันแปดร้อย ปี ต้นกำเนิดแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยและที่ฝังศพของมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาจำนวนมาก ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม มรดกโลก บ้านเชียงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกโดยองค์กรยูเนสโก เมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ซึ่งเป็นการยอมรับถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของแหล่งโบราณคดีแห่งนี้ วิธีการอนุรักษ์วัฒนธรรมหรือภูมิปัญญาท้องถิ่น การอนุรักษ์ไหบ้านเชียงสามารถทำได้หลายวิธี ทั้งการดูแลไหโดยตรง และการดูแลสภาพแวดล้อมโดยรอบ รวมถึงการให้ความรู้และความเข้าใจแก่คนทั่วไป เพื่อให้ไหบ้านเชียงยังคงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบต่อไป วัฒ